โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา รีวิวนะครับ Smart Home นะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน1นะครับ นะฮะเวอร์ชัน1 เริ่มต้นนะครับ โดยที่ เรา ทำกับ สวิตช์นะครับในการเปิดปิดไฟนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับ Google Nest Mini นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถ เปิดปิดผ่าน สมาร์ทโฟนได้นะฮะ แล้วก็ใน step ต่อไปก็ จะเชื่อมต่อกับตัว iPad นะครับ ที่เป็น Home App นะครับ ก็มาดูนะฮะว่า เรา ติดตั้งแล้วก็ ตั้งค่าการใช้งานยังไงได้บ้างนะครับ โอเคนะครับ จาก ตรงนี้นะครับเราจะมีตัว เราเตอร์นะฮะ ตัวเราเตอร์ที่ กระจายสัญญาณอยู่ ตัวนี้ก็ เป็นของ TP-Link นะครับ ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่านะครับ บ้านหลังนี้นะครับ อยู่ตรงที่ไม่มี เน็ต นะครับ อย่างเช่นที่บอดแบน นะครับ คือไม่มีสาย อินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เป็น สาย fiber optic นะครับ ไม่มีเลยนะครับ อยู่กลาง ทุ่งนานะฮะ เป็น <laughs> บ้านสวนนะครับ เราก็เลยต้องติดอินเทอร์เน็ตแบบเป็นลักษณะ ใช้ซิมนะฮะ ใช้ซิม ตอนนี้ใช้เน็ต 10 เมกะบิตนะครับ 10 เมกะบิต นะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราติดตั้งนะครับ มันก็จะมีห้องอยู่เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องทำงาน นะครับ ห้องครัวนะครับ แล้วก็มีห้องนอนใหญ่ห้องนอนเล็กนะครับ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง แต่ละห้องนะครับ มันจะมีไฟลักษณะนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดู ก็คือ ไฟ ดาวไลท์นะครับ 4ดวงนะครับ ต่อ 1 ห้องนะครับ แล้วก็มีไฟกลางด้วยนะครับ ก็จะตั้งชื่อตามห้องนะครับ อย่างเช่น ถ้าบอกว่าไฟห้องนั่งเล่นนะครับ ก็คือไฟดาวไลท์4ดวงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไฟกลางเนี่ยก็จะตั้งชื่อว่าไฟกลาง ห้องนั่งเล่นอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ โอเค ทีนี้อุปกรณ์ที่ เรานำมา ติดตั้งนะครับ เป็นสวิตช์ไฟนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ฮะ Sonoff นะครับ Sonoff ตัวนี้นะครับ เป็น Smart Wi-Fi Switch นะฮะ นี้หาซื้อได้นะครับ รับโหลดได้ที่ไม่เกิน 10 แอมป์นะฮะ ก็ประมาณ 2,000 วัตต์นะฮะ 2,300 วัตต์นะครับ ไม่เกิน 10 แอมป์นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็ต่อง่ายๆเลยนะครับ เอา line นะครับ line in line out แล้วก็ neutral นะครับ ต่อก่อนที่จะออกไปต่อ ให้กับ สวิตช์ให้กับหลอดไฟนะฮะ <coughs> มี line กับ neutral นะครับ คล่อมไปเลย นะครับ จากนั้นก็เชื่อมต่อสัญญาณWi-Fi นะครับ ซึ่งก็ทำได้ไม่ยากนะครับ อันนี้ นะครับ พอต่อเสร็จนะครับ เราก็มาต่อใส่กับ นะครับ หลอดไฟ นะครับ ก็ หนึ่งห้องนะครับจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็คือไฟดาวไลท์ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ต่อกับไฟ รางนะครับ โอเค เราก็จะมีลักษณะนี้ ซึ่งจะเห็นว่าใน เราเตอร์ของเรานะครับ มีอุปกรณ์อยู่ 27 ตัวนะครับ 27 ตัว ด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูนะครับ 27 ตัวนะครับ มีอยู่ 7 ตัวที่ไม่ใช่ อุปกรณ์ที่เป็นสวิตช์ IoT นะฮะ ก็คือมีอุปกรณ์อยู่ 20 ตัวนั่นเองนะครับ ในบ้านนะครับ 20 ตัวนะครับ ทีนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่า Wi-Fi ที่เราซื้อมาเนี่ยครับ รับ อุปกรณ์ได้ สูงสุดกี่ตัวนะครับ นะฮะ มันอาจจะดึงโหลดกันนะครับ Connect Wi-Fi ไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้มาทดสอบนะครับ มาทดสอบ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ทำการเชื่อมนะครับ ตัว แอปของเรานะครับ ก็คือตัว Google Nest Mini นะครับ Google Nest Mini นะครับ ให้เข้ากับ อุปกรณ์ที่เป็น Google Home ก่อนนะครับ ก็คือ มาตรงที่ Google Home นะครับ มาตรงที่ Google Home คือ ในอุปกรณ์ Sonoff ตัวนี้นะครับ มันจะมีแอปมาให้นะครับ มันจะมีแอปมาให้ที่ นะครับ แอปมีชื่อว่า eWelink ตัวนี้นะครับ ก็เราต้องทำการโหลดนะครับ ตัว Sonoff ทั้งหมดนะครับ เข้ามาที่ eWelink ตัวนี้นะครับ นี่คือ สวิตช์ไฟที่มีทั้งหมดในบ้านนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ แบ่งเป็นห้องได้นะครับ เช่นมีห้องอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ ว่าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการห้องต่างๆนะครับ นะฮะอันนี้ก็ เป็นสวิตช์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราสามารถทำเป็น scene เป็นอะไรได้นะครับ อันนี้ไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ scene ก็คือเหมือนกับเป็น ตั้งกลุ่มของสวิตช์ขึ้นมาว่าจะให้มันทำอะไรบ้างนะครับ นะฮะเช่นตอนพระอาทิตย์ขึ้นให้มันปิดไฟตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ ให้มันเปิดไฟเป็นต้นก็ได้ หรือว่าตั้งเวลาก็ได้นะครับ เที่ยงคืนอย่างเงี้ยครับปิดไฟตอนเที่ยงคืน นี่ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคแล้วพอเราได้ eWelink นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ เราก็จะเชื่อม API ให้เข้ากับตัว Google นะฮะ เชื่อมให้เข้ากับตัว Google ก็คือ เปิดแอปนะครับ Google Home ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ทำการเชื่อมนะครับ มันจะมีตัวเชื่อมอยู่นะครับ ก็คือ นะครับเนี่ยครับ มีตัวเชื่อมนะครับ ตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เลือกใช้กับ Google ได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะมี ตัว บริการที่มีสามารถที่จะใช้กับ Google Home ได้ก็คือตัวนี้ครับ eWelink Smart Home นะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ 21 อุปกรณ์นะครับ ที่เรา set up ไว้นะครับ พอเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้เรา นำมาใส่ในบ้านนะครับนำมาใส่ในบ้าน เราก็ สร้างห้องสร้างอะไรไว้นะครับ ว่ามีกี่ห้อง แล้วก็ประเภทเราก็ทำเป็นลักษณะของ หลอดไฟนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนหลอดไฟอย่างนี้นะครับ โอเค นะครับ ทีนี้มาทดสอบกันนะครับ ผมจะสั่งเปิด ห้องนั่งเล่นนะครับ สั่งได้สองทางนะครับ สั่งผ่าน สวิตช์ตัวนี้ก็ได้นะครับ เปิดปิดนะฮะ ห้องนั่งเล่นนะครับ ก็ กดเข้าไปมันจะมีอยู่อุปกรณ์อยู่ไฟอยู่2ดวงนะครับ ตัวนี้เราก็ สามารถคลิกไฟดูได้ว่า เราจะเปิดตัวไหน หรือว่าเปิดทั้งหมดก็ได้นะครับ ก็คือ ไฟห้องนั่งเล่นนะครับ เปิดตรงนี้ นะครับ เราก็จะเห็นว่าไฟมันสว่างขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้ ก็สามารถปิดตรงนี้ได้ นะครับ มันก็จะดับนะครับ ทีนี้เราลอง สั่งงานด้วยเสียงนะครับ ก็จะสั่ง ผ่าน Google Nest Mini นะครับ Hey Google เปิดไฟห้องนั่งเล่น
โอเค กำลังเปิดไฟห้องนั่งเล่น
ก็จะมีเสียงของ Google โผล่ขึ้นมานะครับเดี๋ยว โอเค Google เปิดไฟกลางห้องนั่งเล่น
โอเค กำลังเปิดไฟกลางห้องนั่งเล่น
เฮ้ Google ปิดไฟห้องนั่งเล่น
ได้เลย กำลังปิดไฟห้องนั่งเล่น
นะฮะก็จะลักษณะนี้นะครับ เราสามารถ เปิดนะครับเปิดปิดกับมือถือได้นะครับอย่างเช่นเรา install Google Assistant นะครับใส่เข้าไปแล้วก็กดแชร์ตรง ปุ่มนะฮะก็จะขึ้น Google Assistant ก็บอกว่า เดี๋ยวนะ
นี่คือผลการค้นหาอันดับแรกแรก
อีกที เปิดไฟห้องนั่งเล่น เห็นไหมฮะมันก็จะเปิดขึ้นมา
ได้เลยกำลังเปิดไฟห้องนั่งเล่น
ซึ่งเราก็สามารถที่จะปิดสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับปิด นะครับก็ ดีเลย์อยู่ประมาณเกือบวินาทีนะฮะ ปิดไฟกลางห้องนั่งเล่น
โอเค กำลังปิดไฟกลางห้องนั่งเล่น
โอเคครับอันนี้ก็คือ Google Assistant นะครับ แล้วก็ Google Nest Mini นะครับที่เราสามารถที่จะสั่งงานด้วยเสียงได้ นะครับจริงๆ Google Nest Mini นะครับเราอาจจะซื้อ ห้องละตัวได้นะครับอันนี้ 1,300 กว่าบาท ก็ตั้งไว้ทุกห้องก็ได้นะครับเอาไว้รับคำสั่งนะครับแล้วก็สั่งเปิดปิดได้นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟอยู่หมายถึงว่าสามารถรับเสียงได้นะครับแต่ว่าห้องต้องมันกล้องถ้ามันกล้องมันอาจจะถ้าเราพูดอยู่ไกลมันอาจจะไม่ ได้ยิน ไม่ชัดนะครับ เช่นลองดูไกลๆนะ โอเค Google เปิดไฟห้องนั่งเล่น
ได้เลย กำลังเปิดไฟห้องนั่งเล่น
ได้อยู่นะฮะก็ โอเคนะฮะ โอเค Google เปิดไฟกลางห้องนั่งเล่น
ได้เลย กำลังเปิดไฟกลางห้องนั่งเล่น
โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ รีวิวนะฮะ Smart Home แบบ เฉพาะสวิตช์ก่อนนะครับ แล้วก็ ถัดไปนะครับ ถ้าเราจะทำการ ลิงก์นะครับ ให้เข้ากับตัวอุปกรณ์ iOS หรือว่า iPad นะครับ หรือว่าโทรศัพท์นี้นะครับ ที่เป็น นะฮะฝั่ง Apple นะครับ เราก็อาจจะต้องติดตั้ง ตัว Homebridge นะครับ เข้าไปนะครับ Homebridge ซึ่งตัวนี้ผมทดลองติดตั้งใน เครื่อง Mac นะครับ มันก็ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ install plugin นะครับ ในส่วนของ eWelink นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อม Account เข้าไปนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ detect เจอ นะครับ อุปกรณ์เหล่านั้นได้นะครับ แต่ ตรงนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ อาจจะต้องไป ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าการ sign in API มันยัง ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะเปิด กับ iPad ได้นะครับ อันนี้ก็ นะครับ ก็คือ detect เจออุปกรณ์ทั้งหมดอยู่นะฮะ เจออุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ แล้วก็ สามารถ รับ status ได้อยู่นะครับว่า อุปกรณ์แต่ละตัวเปิดหรือปิดนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะ control ผ่านตรงนี้ได้นะครับ นี่อาจจะเป็นข้อจำกัดเรื่องเวอร์ชันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรออัปเดตเวอร์ชันนะครับ ก็ มาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ นะครับเดี๋ยวลองเปิดอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็คือ detect ว่าอุปกรณ์ไหนเปิดบ้างเนี่ยได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ control ได้ ครับ ก็ยังติดเรื่อง API ในการเชื่อมต่อ นะครับ ก็ ยังไม่ได้ ไฟยังไม่ปิดนะครับ นะ ก็เอาไว้อัปเดตกันอีกครั้งนะครับ โอเค นะฮะ ทีนี้ การทำลักษณะนี้นะครับ หมายความว่า อุปกรณ์ทุกชนิดเนี่ยจะมีการ ส่งข้อมูล WebSocket นะครับ WebSocket เนี่ยเข้าไปที่ API ของ eWelink นะครับ นะฮะฉะนั้นเราจะต้องมี Account ของ eWelink นะครับเชื่อมต่ออยู่นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ control บ้านของเราเนี่ยผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้นะครับหมายความว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็เห็น status ของอุปกรณ์ทั้งหมดในบ้านเราได้นะครับถ้าเราต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาฟัง นะฮะ คนใช้งานอีกคนหนึ่งนะครับก็ นะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับหลังจากใช้มาสัก 2-3 วันนะฮะโอเคครับ เป็นไงบ้างครับ
ดีอยู่ค่ะ
<laughs>
ไม่ต้องลุกสั่งด้วยเสียง
ทำงานด้วยเสียงได้
ใช่
อืม
ไม่สั่งด้วยเสียงก็สั่งผ่านหน้าจอมือถือ
อืม
เวลาเราเข้านอนเราก็ไม่ต้องเดินปิดไฟ
อืม ก็ถือว่า สะดวกอยู่ นะแต่ว่าอาจจะมีอย่างที่บอกก็คือมันอาจจะต้องมีไอตัว Google Nest Mini เนี่ยทุกห้อง นะครับเพราะว่า เอาไว้รับเสียงเวลาเรา control นะเราก็เดินแล้วก็พูดได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อยู่ไกลๆถ้า เราอยู่ต่างจังหวัดเราก็สั่งปิดทีวีได้ ถ้าเย็นมา ไฟก็ตั้งเวลาเปิดปิด พระอาทิตย์อะไรนะพระอาทิตย์ตกก็เปิดไฟ
ใช่ เราเซตได้นะครับว่า พระอาทิตย์ตกเนี่ยให้เปิดไฟดวงไหนบ้างนะฮะแล้วก็ พระอาทิตย์ขึ้นเปิดไฟดวงไหนบ้างนะครับแล้วก็จริงๆทีวีที่เป็นสมาร์ททีวีนะครับก็สามารถเชื่อมได้อย่างตัวนี้ก็เป็น Samsung ก็สามารถเชื่อมได้นะครับเชื่อมได้ นะครับสามารถเชื่อมกับ Google ได้นะครับ สั่งเปิดปิดได้นะ
สั่งได้ทุกห้องห้องน้ำก็สั่งได้
ห้องน้ำก็ได้นะครับตอนนี้เราติดสวิตช์รอบบ้านเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็มารีวิวให้เห็นนะครับภาพก็เป็นบ้านสวนนะฮะที่ ติดอุปกรณ์ นะครับที่เป็น IoT เชื่อม Wi-Fi นะครับ เชื่อม Wi-Fi แล้วก็ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ โอเค Google เปิดไฟหลุม นะ อาจจะตั้งชื่อผิด เราก็มีไฟหลุมนะฮะ อยู่นะครับก็ ลักษณะนี้ <laughs> นะฮะ ลองใช้งานกันดูนะครับซึ่งตั้งค่าไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่ต้องเขียนโปรแกรมเลยนะครับเราแค่มีอุปกรณ์แล้วก็ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนบ้านของเราให้ สามารถจะ control หลอดไฟนะครับหรือว่า ปลั๊กไฟ นะครับหรือสวิตช์ไฟนะครับ ผ่าน สั่งงานด้วยเสียงนะครับผ่านมือถือผ่านแอปต่างๆนะครับ โอเคเดี๋ยว มาอัปเดตกันต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการทำ เซ็นเซอร์นะครับก็คือ จะมีเซ็นเซอร์ อุณหภูมิกับ ความชื้นนะครับที่เราจะส่งข้อมูลไปเก็บในฐานข้อมูลนะครับ ก็อาจจะเป็นคลาวด์นะครับ แล้วก็ เซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งก็คือ current sensor ก็คือเซ็นเซอร์ที่เอาไว้เก็บนะครับว่าบ้านของเราเนี่ย กินไฟ ช่วงไหน มากช่วงไหนน้อยนะครับเราก็จะเก็บนะครับอาจจะเป็น 10 วิส่งข้อมูลทีนึงนะครับหรือว่า30 วิส่งข้อมูลทีนึงครับว่า บ้านของเราเนี่ยกินกระแสไฟ ช่วงไหนเยอะช่วงไหนน้อยเราก็จะรู้นะครับเอามาพลอตเป็นกราฟได้นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวไว้ step ต่อไปเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคครับก็ ไว้แค่นี้นะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ